สวัสดีครับ ผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับ ในกรณีฮะโดนทุบรถโจรกรรมรถครับอ่านำทรัพย์สินของท่านไปครับ แบบนี้เคลมได้หรือไม่ครับ ต้องแยกก่อนนะครับ ในกรณีที่โดนโจรกรรมฮะงัดรถแบบนี้ฮะในส่วนของตัวรถ body นะฮะจะเคลมได้ประกันเฉพาะประกันประเภทหนึ่งกับประเภทสองพิเศษ หรือว่าเรียกว่าสองบวกครับ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าขโมยพวกล้อมงล้อแม็กครับอุปกรณ์ตกแต่ง เพิ่มเติมแบบนี้ฮะประกันจะไม่ได้รับความคุ้มครองครับ ยกเว้นว่าท่านจะจ่ายประกัน เพิ่มเติมในส่วนตรงนี้ไปตั้งแต่ตอนที่ทำประกันครับ และทีนี้ฮะในส่วนของทรัพย์สินที่อยู่ภายในรถอย่างเช่นพวกโน้ตบุ๊กกระเป๋าสตางค์ครับพวงมาลัยพวกนี้ฮะ คันเกียร์พวกนี้ครับไม่สามารถเคลมได้ครับเป็นอยู่นอกเหนือจาก ในส่วนของประกันรถครับอย่างไรก็ตามครับเวลาที่เราไปจอดครับจอดในที่ปลอดภัยครับจอดในที่ที่มีกล้องวงจรปิดครับอย่าจอดในรถในที่เปี่ยวแบบนี้ฮะจะดีที่สุดครับมีประกันติดรถไว้ปลอดภัยที่สุดครับเป็นดีครับอย่างไรฝากติดตามครับมีคอมเมนต์ฮะเขียนในคอมเมนต์ได้ครับสอบถามเข้ามาได้ในเพจ Facebook Mahaheng ครับโดยพิมพ์ Mahaheng เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตามด้วยประกันภัยเป็นภาษาไทยขอบคุณครับ